บ้านเจ้าฮ้อนคือบ้านข่อยบ่พี่น้อง นะครับ มึงตาหางแต่แนมหางตายิ่งหยีอยู่ เดี๋ยวที่ตั้งกล้องถ่ายคลิปจะหน่อย <laughs> คุณประพันธ์ครับ คุณประพันธ์สั่งเครื่อง Black Bull รุ่น New นะครับ เป็นรุ่น New นะครับรุ่น New ผมก็เลยว่า สิตัดไม้เฮ็ดคลิปจะหน่อยนะครับไม้เท่านี้น้อยนึงหรอกครับซ้ำนี่ละนี่ <laughs> มา นี่ครับผม <laughs> หน่อยก็หน่อยพูดดีซ้ำนิ้วก้อยพนามาจีนี่ครับไม้เท่านี้ครับ เป็นไม้สนครับนี่ไม้สน เอามาทิ้งไว้ที่บ้านพูครับเดี๋ยวผมตั้งไว้ประมาณนี้เนาะ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง Black Bull 58M นะครับ ผมเรียกว่ารุ่น New นะครับ นะ <laughs> รุ่น New นะครับนี่เห็นบ่ นี่ครับตัวนี้ครับ 58M รุ่นนี้มันจะเป็นไอ้ตรงมือจับสตาร์ทจะเป็นสีแดงครับ แดงคาดเทานี่แดงเทาแดงเทา มือจับก็เป็นสีแดงครับ แล้วก็กออากาศมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้เนาะผมเคยรีวิวแล้วนะครับ อันนี้เป็นเครื่องของคุณประพันธ์นะครับ นี่ประพันธ์เดี๋ยวก่อนเด้อ นี่ครับเห็นบ่ คุณประพันธ์ครับอยู่จังหวัดใดบุนี่ผมลืมแล้วครับ ไอ้คุณประพันธ์บอกว่าไอ้เจ้าเอาเครื่องไปลองตัดไม้เนี่ยเด้อปรับจูนเครื่องตัดไม้ลองมือก่อนเขายังสูงไม่คอยนะว่า ผมก็เลยบอกว่าเจ้าเวียมันเปื้อนบอกว่าไปตัดไม้มันจะสกปรกได้หรอกเดี๋ยวมันจะมีคราบน้ำมันเครื่องเนี่ยน้ำมันรอสูเนี่ยครับ มันจะติด มันล้างออกมันก็ออกพอดีหรอกผมเคยแล้ว มันก็จะมีคราบติดเหมือนเดิม เพิ่นว่าบ่ใช่ปัญหานะครับเพิ่นว่าเครื่องมันคือว่าเครื่องซื้อมานี่บ่ได้ซื้อมาบูซ่าเด้นะครับ <laughs> ซื้อมาตัดใหม่มามันก็สิมีสกปรกแน่บ่เป็นหยังโอเคตามนั้น เดี๋ยวผม จะลองตัดใหม่มาเด้ออันนี้ผมปรับจุดเบื้องต้นให้แล้วนะครับ ประมาณหนึ่งครับ เดี๋ยวลองตัดเบื้องก่อนลองตัดดูก่อนถ้ามันยังไม่ work ผมก็จะทำการปรับจูนเพิ่ม น้ำลายไหลมาลองมือครับ ก็แล้วมาใหม่พวกผูเนาะพี่น้อง <laughs> สัวบุคมก็ตัดเขาเด้อเป็นมาพี่น้อง อันนี้จุดประสงค์ผมคือว่าผมตัดให้ลองฟังเสียงซื่อๆนะครับเนาะ ครับแล้วก็ปรับจูนให้ลูกค้าก่อนส่งครับเบิ่งทีหลังมูลออกโลกได้เห็นบ่ตอนนี้เครื่องของท่านเริ่มจะสกปรกแล้วนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม โอเคเอาแค่นี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวตัดโดนไหลมันสิเปื้อนแห้งมันสิล้างนั่นแล้วนะครับ <laughs> โอเคโอเค